ต่อไปการถอดแบบครับมาดูนะครับใช้เวลาเท่าไหร่บ้างมาดูเถอะข้างคานข้างเสา ต่างกันนะครับ คานฐานราก ถ้าปอร์ตแลนด์ไทยวันนะครับใช้เวลาสองวันข้างเสาครับดูต้องสามวันนะครับเน้นสีแดงเลย ทำไมครับเสารับโหลด ไม่รู้กี่ชั้น ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่แต่คานนะครับสองวันก็พอ บางบ้าน นะครับที่ ช่างแบบผู้รับเหมาบ้านๆไปทำ วันเดียวครับ ตอนเย็นมันเทตอนเช้ามันแกะแบบเลย แล้วไปไปเอาชะแลงงัดไปด้านซ้ายด้านขวา เจ้าของบ้านไม่รู้ครับคอนกรีตร้าวครับ เสาบางทีนะครับบ้านจัดสรรน่ะวันเดียว หล่อเมื่อวานตอนเย็นตอนเช้าวันนี้เก้าโมงมันถอดแบบแล้ว เชื่อไหมครับบางที ถอดแบบออกทั้งสี่ด้านเสามันโยกโคนแตกหลุดเห็นไหมครับอันตรายเพราะเสามันรับโหลดของทุกชั้นอันตรายมาก engineer หรือคนที่เรียนวิศวะนี่ก็มาออกแบบสเปคกันเลยว่าเสาต้องใช้เวลาสามวัน แบบท้องพื้นท้องคานสิบสี่วันแต่ถ้าเราใช้ปูนที่เร่งการก่อตัวเช่นปูนประเภทที่สามอ่ะพวกเอราวัณ ประเภทที่สามนะครับแบรนด์ยี่ห้อไหนก็ได้บอกว่าเร่งการก่อตัว เราลดให้สองวันแต่ถ้าท้องคานก็ลดออกมาเหลือจากสิบสี่ก็เหลือลงเจ็ดวันอันนี้ย้ำนะครับเคลียร์นะครับทั้งนี้เมื่อถอดแบบแล้วดูนะครับข้างล่างเลยจำเป็นมากเราต้องค้ำอีกอย่างน้อยสิบสี่วันเพราะว่าอะไรครับคอนกรีตมันมันอิ่มตัวที่เราเรียนแลบคอนกรีตอะทดสอบอายุกี่วันครับคอนกรีตอะยี่สิบแปดอีกสิบสี่วันนะครับโอเคแต่ไม่ต้องค้ำทั้งหมดนะครับค้ำเป็นจุดต่างๆไว้ที่เหมาะสมนะครับการบ่มคอนกรีต นะครับการบ่มคอนกรีตเราต้องบ่มเมื่อถอดแบบแล้วนะครับต่อเนื่องอันนี้ขีดเส้นใต้ไปในหนังสือเอกสารเลยครับใช้มากนะครับเอกสารเนี่ยใช้มากต้องบ่มไว้อย่างน้อยอีกกี่วันครับให้มีความชื้นเออเจ็ดวันถอดแบบต้องค้ำอีกสิบสี่วันอันนี้จำเป็นมากเลยครับเดี๋ยวเราจบไปก็ไปคุมงานด้วย ไปสอบเลื่อนชั้นเป็นสามัญด้วยใช้หมดเลยพวกความรู้เหล่านี้